สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ ช่วงรายการรีวิว gaming gear ในวันนี้เรามีลำโพงจากแบรนด์ SIGNO มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย เอส บี หกหนึ่งสอง เอส Cuba อาร์ จี บี Gaming Soundboard เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับจะเป็นแบบบลูทูธแล้วก็มีเป็นสาย ยู เอส บี ด้วยนะฮะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ตัวเบสปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับ แล้วก็จะมีโหมดไฟ อาร์ จี บี ปรับได้ถึง สิบสอง โหมดนะครับในส่วนของสเปคอื่นๆ เขาจะเป็นตัวขนาดดอกลำโพงเนี่ย สอง นิ้ว สอง ตัวเลย แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยก็คือใช้ได้ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Mac Mobile แท็บเล็ต อุปกรณ์ต่างๆที่มันเสียบ ยู เอส บี แล้วมันอ่านนะเออ นั่นแหละ มันใช้ได้หมดแหละ ในส่วนของน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กรัม หน้าตาของลำโพงเป็นแบบนี้ เรียบหรูดูดีไม่มีปุ่มอะไรให้เกะกะ ตอนแรกได้มานี่ก็งงโง่เป็นควายเลยใช้ไม่เป็น ก็นั่งกด นี่ก็กดกดตรงนู้นตรงนี้ สรุปว่ามันเป็นระบบสัมผัสครับ ก็คือนี่ตรงนี้เขาจะมีเป็นนี่เขียนบอกอยู่ว่าการสลับจากโหมด ยู เอส บี ไป Wireless เนี่ยก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบส ปรับเลเวลเบสกับเพิ่มเลเวลเบสก็คือเนี่ยแค่สองฝั่งนี้นะ ก็คือเป็นการจิ้มค้างแล้วก็ปล่อย จิ้มค้างแล้วก็ปล่อย จิ้มค้างแล้วก็ปล่อย แตะปุ๊บ แตะปุ๊บ แค่นี้พอ ในส่วนของการเปิดปิดก็นี่แค่นี้ แค่เปิดปิดบิดแค่นี้ ปรับโหมดไฟก็แค่สัมผัสปุ๊บ เปลี่ยนโหมดไฟประมาณนี้ แล้วก็จะมีนี่เลย มีมาให้สองอัน เป็นยางรอง เพิ่มความสูงอีกประมาณเมตรครึ่ง <laughs> มันเพิ่มมาทำไมวะเนี่ย มันก็ดีกว่าวางตรงๆแหละ ก็อย่างน้อยก็มีเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ในส่วนของตัวสายครับก็ยาวประมาณนี้เนาะ คือมันมันมีเป็นบลูทูธก็จริงนะ แต่ว่าตัวสายมันก็ต้องเสียบเอาไว้ตลอดอะก็ยาว เมตร น่าจะเมตรนิดๆแหละเออ เดี๋ยวเราทำการต่อคอมดีกว่า อันนี้เราทำการต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการปรับเปลี่ยนโหมดไฟนะ ตัวลำโพงเขามีโหมดไฟแบบนี้อยู่ สิบสอง โหมดนะ แล้วก็แค่ถูตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมปึ๊บ อย่างนี้ แหมเปลี่ยนสีไปเรื่อย วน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  วนกลับมา และก็อันนี้ โอเค ประมาณนี้สำหรับโหมดไฟ วิธีการเชื่อมต่อกับบลูทูธก็แสนง่ายนะครับ ก็คือแค่เราปรับเป็นโหมดบลูทูธ เปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อ เอส บี หกหนึ่งสอง แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเพลงที่เบสเลเวลหนึ่งกันดูก่อนนะ เปิดแบบจัดเต็มสักหน่อย อันนี้เบสเลเวลหนึ่งนะ
Bass level two.
จะสังเกตว่ามันมีความแบบตึบๆขึ้นมานิดหน่อย ตามระดับเลเวล
Bass level three.
เลเวลสาม
Car. I fucked up so bad outside the bar, heading out as far away I can.
เห็นไหมมัน หึ่มขึ้นนะ
Bass level four.
Hand doing ninety through the city night.
แน่นเลย
Nothing's ever gonna be alright.
เปิดแบบดังสุดให้คุณผู้ชมดูว่า ถ้าเราเปิดดังสุดเนี่ย มันจะเค้นเสียงได้ประมาณไหน เริ่ม ก็ดัง
I hear the sirens, they are closing in.
อันนี้อันนี้พูดเสียงดังขึ้นแล้วเห็นไหม
Time to fast car start.
โดนกบอยู่ไหม โดนเนาะ ก็สมควรแหละ ดอกลำโพงสองนิ้วสองตัว โอเค เดี๋ยว test step ต่อไป เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็เล่นเกมดูหนังฟังเพลงกันบ้างว่ามันจะ work สักแค่ไหน เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกับการดูหนังกันก่อนเลย ยกตัวอย่างเป็นฉากในจอห์นวิก เราจะเปิดเป็นเบสเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเทียบให้ดูก่อนนะ เราจะลองไต่ step เบสเป็นระดับระดับขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่ามันประมาณไหน เริ่ม ปังปังเปี้ยงเปี้ยง แล้วเดี๋ยวลองดูเบสเลเวลสองนะครับ จะสังเกตว่าเบสที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความแบบ
Bass level three.
ตึ๊บตึ๊บขึ้นนิดนึง เลเวลสามจะน่าจะเห็นได้ชัดขึ้น ดู
Bass level four.
เบสเลเวลสี่ แน่นขึ้นตั้งแต่ฉากแรกเลย ปึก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  เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกับฉากที่มันเป็นเพลงแบบหึมหึมหน่อย เราจะเริ่มกันที่เบสเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่างเบสเลเวลหนึ่งกับเบสเลเวลสี่ นี่เลเวลหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวดูเบสเลเวลสี่ วู้เปลี่ยนจากสี่ไปสามบ้าง บางทีอยู่ในระดับสามเนี่ยผมว่ากำลังดีนะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง มันจะมีโหมดไฟที่มันสามารถดังไปตามเสียงได้ด้วย อยู่อันไหนวะ ไอ้ที่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ปั๊บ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  เอ๊ะ ดังไปตามเสียง มันจะมีดังจากตรงกลางออกไปข้างนอก แล้วก็ดังจากข้างนอกเข้ามาข้างใน นี่ แบบนี้ นี่ ปึ๊ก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 เข้ามา แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ แล้วก็แบบแช่ ไม่มีกระพริบ โหมดไฟประมาณนี้ ทดสอบเบสเลเวลสี่กับเกม Tekken แปด กันบ้าง ฮะ ดูหนังแล้วก็ต้องเล่นเกมสิวะ ดูความหนักแน่น ปับปับปับ ทดสอบเสียงคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เล่นเกมดูหนังฟังเพลง ถือว่าได้อารมณ์แบบสุดๆเลย แต่ถ้าให้มานั่งเล่นเกมแบบที่มันเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็แยกทิศทางเสียงก็ความเป็นลำโพงอะเนาะ มันอาจจะไม่ work เท่าการใส่หูฟัง แต่อย่างไรก็ตามการเก็บรายละเอียดเสียงคุณภาพเสียงก็จัดได้ว่าลำโพงตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ เข้าสู่ช่วงสรุปกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าลำโพง เอส บี หกหนึ่งสอง จาก SIGNO ตัวนี้ คุณภาพเสียงจัดว่าให้มาเต็มสำหรับดอกลำโพงขนาด สอง นิ้วถึง สอง ตัว มีโหมดไฟถึง สิบสอง โหมด แล้วก็ยังมีลูกเล่นไฟที่มันสามารถฟึบฟึบฟึบตามเสียงได้อีกด้วย ตัวเบสปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับ คุณภาพแบบนี้หน้าตาเรียบหรูดูดีขนาดนี้ มาพร้อมกับราคาไม่ถึงพันเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่านั้น แต่ณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมก็แอบไปเห็นว่าเจ้าของตัวนี้มันเริ่มขาดตลาดกันแล้วนะฮะ หลายร้านนี่คือขึ้นว่าสินค้าหมดสินค้าหมดรัวๆเลย ก็อย่างไรก็ตามก็ไปหาซื้อกันได้ครับ หน้าตาของเจ้าลำโพงจะประมาณนี้ เอส บี หกหนึ่งสอง เชื่อมต่อได้หลายแพลตฟอร์มเลยคุณภาพเสียงโอเคมากๆ แถมราคาก็ไม่แพงด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่านั้น เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ